สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับเบลและรายการคนละก้าวค่ะ ในวันนี้ค่ะเราก้าวเข้ามาเยือนในจังหวัดเชียงรายค่ะ น้องมาเยือนในจังหวัดเจียงไฮ้นะเจ้า วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวแบบวิถีไทยวิถีชุมชนในจังหวัดนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นั่งอยู่ที่บ้านสันทางหลวงนะคะ ซึ่งอยู่ในตำบลจันจ้าใต้อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวแบบวิถีไตยอง หลายๆ คนไม่ทราบว่าวิถีไตยองนั้นคืออะไร เดี๋ยวจะไปรู้จักกันนะคะ ว่าไตยองนั้นคืออะไร คือไทยองหรือเปล่า ต้องไปดูกัน แต่ตอนนี้ค่ะเราจะไปดูภายในชุมชนนะคะ ว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจ ถึงทำให้เราต้องก้าวเข้ามาชมในชุมชนเขาค่ะ ถ้าใครที่ได้เดินทางมาที่บ้านสันทางหลวงนะคะ มาเที่ยวก็จะเห็นแม่บ้านเนี่ยค่ะตั้งร้านอยู่หน้าบ้านขายของที่ตัวเองทำและที่สำคัญราคาไม่แพง ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ถูกมากอย่างเช่นอันนี้ สามสิบ บาท พวงกุญแจยี่สิบ บาท แล้วผ้าพันคอที่ อุดหนุนนะคะ สองร้อยยี่สิบ บาทเองค่ะ ทอมือนะคะ ถ้ามาแล้วต้องช่วยกันอุดหนุนเป็นการ เพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่ ชาหอมอยู่กิน อุดหนุนผ้าคลุมไหล่ของคุณแม่เข้ามาแล้วนะคะ ในชุมชนนี้มีหลายซุ้มที่ชาวบ้านออกมาตั้งร้าน และนี่ก็เป็นอีกซุ้มหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณยายเอาผักที่ปลูกเองมาจำหน่ายหน้าบ้านแบบนี้ สวัสดีค่ะ ยายปลูกเองหมดเลยเหรอคะ ปลูกเองหมดเลยเหรอคะ
ไม่ใช่มานั่งมาเฝ้าผมได้
อ๋อมาเฝ้าแต่จริงๆเป็นเป็น
ลูกสาวไปเข้าอบรม
อืมแต่จริงๆของพวกนี้คือปลูกโดยปลอดสารหมดเลยใช่ไหมคะปลอดสารหมดเลยใช่ไหมคะยาย ผักปลอดสาร
ใช่แล้ว
อืมผักปลอดสารอืมมะเขือม่วง ทำอะไรได้อย่างเงี้ยทอดเหรอ น่ากิน และที่สำคัญกล้วยน้ำว้าลูกใหญ่มาก หวีเท่าไหร่คะ หวีละ
เก้าบาท
อ๋อ
ยี่สิบ
สามบาท โฮ้ย
กูยองเงี้ยคนเลย
ค่ะ
อากางว่ายี่สิบบาท
อืม ที่กรุงเทพไม่ได้นะคะยาย ที่กรุงเทพไม่ได้ ที่กรุงเทพห้าสิบหกสิบ
โอ้
แพงมาก หวีละยี่สิบ คุณพระคุณเจ้า
เก้าบาท ยี่สิบบาท
ทำไม
มะเขือเนี่ยเขาไว้ สำหรับคนที่หูเบาอ่ะ
พะ ทำไมอะ
เขาไว้ถ่วงหูไง
เหรอ อันนี้มากกว่าน้ำเต้าไอ้ทองหู โอ้โห ทุกอย่างแล้วดูมะเขือเทศ น่าทานมะละกอลูกใหญ่ที่เห็นทั้งหมดนี้ก็คือ ปลอดสารพิษทุกอย่างปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นะคะ และนี่ก็คือเสาวรส นี่ เสาวรส
สับปะรดถุงเท่าไหร่
ถุงเท่าไหร่คะยาย
สามสิบห้า
สามสิบห้า ถ้าตลาดอื่นถุงละหกสิบเจ็ดสิบค่ะ
โอ้
โอ้โห
ถูกมาก
แพงมากนะ
ชื่อสังเวียนปาลมนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านสันทางหลวงหมู่ที่สิบสอง ตำบลจันเจ้าใต้ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ซึ่งบ้านสันทางหลวงนี่จะเป็นหมู่บ้านของคนยองนะคะ มีทั้งหมด ตามทะเบียนบ้านร้อยสิบ ร้อยแปดสิบสามหลังคาเรือน แล้วก็อยู่จริงร้อยสามสิบสองมีประชากรอยู่สี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ ซึ่งสันทางหลวงเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ดูวิถีชีวิตคนยอง แล้วก็อีกบริบทหนึ่งก็คือเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักปลอดสาร ซึ่งสันทางหลวงได้ทำโครงการร่วมกับ ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ซึ่งเป็นโครงการ ราชดำริของสมเด็จพระเทพค่ะ แล้วก็จากการปลูกผักปลอดสาร ก็มาเชื่อมเป็นเรื่องหมู่บ้านท่องเที่ยว ถ้านักท่องเที่ยวจะเข้ามาชมถ้ามาปกติอย่างนี้ก็จะมีพวกผักปลอดสารอันนี้มันมีอยู่แล้วใช่ไหมตามถนนหนทางทุกบ้านแล้วก็ที่สวนที่แปลงปลูกผักแปลงปลูกผักเป็นโรงเรียนเก่าค่ะโรงเรียนเก่าซึ่งซึ่งร้างไปสิบกว่าปีแล้ว ก็ ชาวบ้านก็เอามาใช้ประโยชน์โดยเอาสนามโรงเรียนมาทำแปลงปลูกผักเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันค่ะอันนี้ซาเล้งค่ะซาเล้งโดยส่วนใหญ่ ชาวบ้านเขาจะเอาไป ไปทำงานค่ะไปสวนไป ทุ่งนาไปอะไร พอหลังจากที่เริ่มเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวปรากฏว่านักท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างชาตินะคะชอบมาก ชอบที่จะนั่งรถแบบนี้เขาไม่นั่งอะไร ไอไปไหนเขาก็จะนั่งซาเล้งอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันคือเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทำทำพ่วงอย่างเงี้ยค่ะไปนู่นไปนี่เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ประหยัดอะค่ะไปกลางทุ่งนาลุยตรงไหนได้หมดค่ะค่ะเป็นศูนย์การเรียนรู้เมื่อก่อนก็ไม่เป็นนะคะหลังจากที่ทำ คือเมื่อวันวันที่สามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาท่านได้เสด็จที่บ้านแม่หลวงค่ะ หลังจากนั้นก็จะมี หน่วยงานต่างๆแล้วก็คนที่สนใจนะคะเข้ามาเรียนรู้ว่า ทุกคนก็อยากรู้ทำไมพระองค์ท่านเสด็จที่บ้านแม่หลวงอะค่ะก็พอมีคนมาเยอะๆก็เลยเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ไปเลยค่ะทั้งทั้งคือไม่ใช่บ้านแม่หลวงที่เดียวนะคะเป็นทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ คือเดี๋ยวนี้นี่นะแม่หลวงก็จะรณรงค์ให้ลดใช้สารเคมีค่ะ เพราะว่าเมื่อชาวบ้านนี่จะปลูก ผักโดยใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเยอะแยะไปหมด จนกระทั่ง มันเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะเดี๋ยวนี้ คนในหมู่บ้านอายุไม่ยืนเนาะห้าหกสิบก็ป่วยกันเดี๋ยวนี้คนเป็นมะเร็งเยอะมากเลยค่ะที่นี่ที่ในหมู่บ้านเพิ่งจะได้ผลจริงๆช่วงที่แม่หลวงเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะเมื่อก่อนเราก็ทำอยู่บ้านเดียวเขาก็
วันนี้ใครๆก็อัพกันทั้งนั้นกับแพ็กเกจช่องใหม่ที่เพิ่มขึ้น ทั้งหนังการ์ตูน สารคดี บันเทิง ฟรี ไม่มีรายเดือน แค่ต่อสายดูได้เลย ไอ พี เอ็ม Up เปลี่ยนกล่อง ชมฟรี มีช่องเพิ่ม อัพกันได้ทุกที่แล้ววันนี้ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 ใช้ได้กับทุกจานดาวเทียมไทยคม ทั้งจานตะแกรงและจานสีนะจ๊ะ